Ayo, G G! Hey, let me introduce myself. Here comes trouble. Woo! 따라해. Oh, oh, eh, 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 oh, 너 잘났어 정말.
Kick music.
내게로 와요, 내 손을 잡아요. 나와 함께 떠나.
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์บัณฑิตใหม่ของมหาวิทยาลัยกรุงเทพนะคะ วันนี้เป็นยังไงบ้าง
ค่ะวันนี้นี่มีความสุขมากเลยค่ะ เพราะว่าได้เจอเพื่อนๆค่ะ
รู้สึกปลื้มปิติมากเลยค่ะที่ได้จบ
วันนี้จบปริญญาแล้วเป็นยังไงบ้าง
รู้สึกดีครับดีใจมาก
รู้สึกดีครับดีใจมากครับประสบความสำเร็จขั้นหนึ่งละ
Damn girl, I'm a party mafia. I'm a motherfucker gentleman. I'm a, I'm a, I'm a motherfucker gentleman. I'm a, I'm a, I'm a motherfucker gentleman. Gonna make you sweat, gonna make you wet. You know who I am. What say? Gonna make you sweat, gonna make you wet.
จบแล้วเว้ย
เกือบนิยม
ดีใจที่สุดเลยเว้ย
เอออ่ะเต็มที่
มีความสุขมากครับ
BU สู้ตาย เกือบนิยมอันดับหนึ่งค่ะ
เมาแต่จบ บัณฑิตใหม่ไฟแรงค่ะ จบเพื่อพ่อแม่ค่ะ รักพ่อรักแม่มากนะคะ
ผมรักประเทศไทยแลนด์ครับ
จบแล้วค่ะ
I'm a, I'm a motherfucker gentleman.